ราศีพฤษภครึ่งปีหลัง คุณจะอยู่ในช่วงที่ต้องวางรากฐานชีวิตอย่างจริงจัง อาจจะรู้สึกเหนื่อยเหมือนต้องแบกหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ทุกอย่างที่คุณทำจะกลายเป็นเสาเข็มที่มั่นคงให้ชีวิตในระยะยาวค่ะ การงานมีภาระเข้ามาหนัก โปรเจกต์ใหญ่ งานที่ต้องจัดการหลายด้าน แต่คุณจะพัฒนาตัวเองเร็ว และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง การเงิน มีรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องบ้าน สุขภาพ หรือดูแลคนในครอบครัว แต่คุณยังสามารถจัดการได้ดี เพราะวางแผนเก่งค่ะ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนจากงานหรือกิจกรรม ส่วนคนมีคู่จะเริ่มพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้น เข้าใจมุมมองกันได้ดี สุขภาพต้องระวังเรื่องปวดหลัง ฟัน กระดูก รวมถึงความเครียดสะสมจากการพักผ่อนน้อย คำแนะนำ อย่ากดดันตัวเองว่าทำไมยังไม่เห็นผล เพราะสิ่งที่คุณทำตอนนี้กำลังสร้างรากฐานที่มั่นคงในอนาคต คุณไม่ได้หยุด แค่กำลังเดินช้าๆ แต่จะไปได้ไกลกว่าที่คิดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ